ส่วน ผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งซึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก นะครับบอกว่าเรื่องข่าวนักการเมืองสิบราย ที่มีทั้งคนที่เคยเป็นสสและผู้สมัคร เช็คไปเช็คมาเนี่ยไม่น่าจะอยู่ที่พรรคการเมือง สามสี่ พรรคแต่ว่าแหล่งข่าวบอกว่าน่าจะอยู่พรรคเดียวกันทั้งหมดครับอาจารย์ เอาละครับจริงเท็จประการใดเนี่ยอาจารย์วันวิชิตบอกว่าผมเชื่อว่าพรรคการเมืองเขาคงจะจัดการแก้เรื่องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป แต่ก็ยังอดสงสัยไม่ได้นะครับว่าเขาคัดกรองกันยังไงครับที่มาที่ไปของการ ของผู้สมัครสสของพรรค ที่อุดมไปด้วยความเทาทั้งนั้นเลยเกิดอะไรขึ้นครับกับพรรคการเมืองพรรคนี้ วันนี้มีข่าวว่า พรรคพลังประชารัฐมีปัญหาเรื่องวงแตกนะครับท่านผู้ชมครับ พรรคพลังประชารัฐได้ออกแถลงการ นัดรวมพลวันที่ สิบหก มกราคมก็คือวันนี้เวลา สิบนาฬิกาณที่ทำการของพรรคพลังประชารัฐ แถลงการบอกว่าอย่างนี้ครับ ข่าวเจ็ดนะครับเรียนเชิญผู้ร่วมอุดมการณ์ผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐทุกภาค การรวมพลังในครั้งนี้ของทุกท่าน ที่ได้ลงสมัครสสเขตทั่วประเทศไม่ได้รับความเป็นธรรม โดยไร้จริยธรรมผิดหลักการบริหารจัดการ โดยคณะกรรมการผู้บริหารพรรคการเมืองนั้นซึ่งส่งผลกระทบต่อการหาเสียงของผู้สมัครโดยตรง เกิดความเสียหายต่อเกียรติยศและศักดิ์ศรีการปฏิบัติโครงสร้างทางการเมืองโดยตรง โดยผู้บริหารทำงานรูปแบบใช้วาทกรรมไปวันๆหนึ่งไม่สามารถติดต่อประสานเชื่อมโยงการทำหน้าที่ได้อย่างเหมาะสมไม่คำนึงถึงความเสียหายต่อการทำหน้าที่ของผู้สมัครและทีมงาน และส่งผลกระทบในพื้นที่โดยตรงจึงเรียนเชิญมาร่วมโดยพร้อมเพรียงกัน เราไปดูความคืบหน้าของกรณีสส ผู้สมัครสสของพรรคประชาชน เขตสองจังหวัดตากกันนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ อาจารย์สฤณีอาชวานันทกุล แอดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระและก็เป็นนักเขียนชื่อดังเนี่ยได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ มีหลักฐานว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือตั้งแต่เป็นสส สมัยแรก และตำรวจก็ตามมานานแล้ว เคสนี้ร้ายแรงกว่าเคสแรก หมายถึงการเป็นผู้สมัครสมัยแรกมากนะคะ แสดงให้เห็นว่าระบบการรับเรื่องร้องเรียนของพรรคเนี่ยมีปัญหาและระดับเลขาธิการพรรคควรจะต้องแสดงความรับผิดชอบ จากความละหลวมของพรรคและข้อมูลในข่าวส่วนตัวจะไม่แปลกใจเลยถ้ามีเคสแบบนี้โผล่มา มากกว่าหนึ่งราย ส่วน รักชนกศรีนอกครับแอดสองนะครับผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน วันนี้ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับว่า เหตุเพศภัยที่เกิดขึ้น ตั้งแต่หลุมยุบกลางกรุง สงครามชายแดนน้ำท่วมหาดใหญ่เครนถล่มติดต่อกันสองที่ แล้วก็ไฟไหม้สะพานภูมิพลล่าสุด มีโหราศาสตร์หรือว่าปรมาจารย์ดวงดาวท่านไหนออกมาทำนายทายทักหรือยัง ว่าเป็นเพราะประเทศนี้ถูกปกครองด้วยกาลกินีหรือว่าเกตอาเพศด้วยเหตุแห่งกรรมเนื่องจากการแกล้งกลุ่มคนตั้งใจเพื่อบ้านเพื่อเมืองมากเกินไป จนเทวดาเมืองเนี่ยไม่พอใจจึงพบเจอแต่ความวิบัติ เชื่อไหมว่าถ้าเป็นรัฐบาลอื่นต้องโดนโจมตีในเรื่องพวกนี้เละเทะหมดแล้ว แต่ความจริงเกิดทั้งหมดด้วยเหตุแห่งสายธารของการคอร์รัปชันและบริหารบ้านเมืองห่วยแตกนะจ๊ะ ไม่ใช่เวรกรรมอะไรจ้าก็เป็นความเห็นของเธอนะครับ